ว่าเออเราทั้งสองคนก็สวีทอยู่แล้วชอบกินอยู่แล้ว นี่ก็อยากจะขอบคุณ
เอ้ย
มากๆนะคะ
ทำไมเสียงเปลี่ยนอะ ทำไมเสียงเปลี่ยนก็บอกว่าเจ็บแล้วสองคน
เขิน เออพอแล้ว
อะไรกันคะเนี่ยอะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะเห็นคือพี่หลิงไม่อยากเก็บแล้วจริงๆในงาน EZY SWEET MOMENT with LingOrm พี่หลิงพูดว่าเราสองคนก็สวีทอยู่แล้วชอบกินอยู่แล้ว น้องออมยืนฟังอยู่ข้างๆเห็นพี่เขินแปลกๆเลยพูดแซวไปว่าทำไมเสียงเปลี่ยนอะ ไว้ไว้ช่วยด้วยดูแล้วดาราไม่เก็บอะไรแล้วตะหลิงพูดแบบเหมือนเขินอายผู้คนที่เขารู้สถานะของคนข้างๆของตะหลิงเลยนะคะ แบบเขินจนเสียงเปลี่ยนท่าทางบิดอายแล้วดูน้องออมสิเหมือนเห็นว่าพี่เขินแล้วได้ทีรีบแซวเลยนะคะ แต่ดูแล้วเหมือนพฤติกรรมดาราแซวแฟนมาก น้องออมแซวทำไมเสียงเปลี่ยน ตะหลิงบอกว่าอีพอแล้วพอแล้วเขิน
เออเราทั้งสองคนก็สวีทอยู่แล้วชอบกินอยู่แล้ว นี่ก็อยากจะขอบคุณ
เอ้ย
มากๆนะคะ
ทำไมเสียงเปลี่ยนอะ ทำไมเสียงเปลี่ยนก็บอกว่าเจ็บแล้วสองคน
เขิน เออพอแล้ว ก็ขอบคุณ
อะไรไม่รู้แต่ฉันฮอปมากดาราเป็นอะไรกันคะเกิดอะไรขึ้นกับหัวใจดาราคะอาการออกมาก คือคลิปนี้คือชัดมากสรุปแล้วมันเกิดอะไรดีๆกับหัวใจที่ทริปสมุยจริงปะแกอาการดาราหลังกลับมาจากทริปทะเลคือไม่เอาอะไรแล้วมาก สีหน้าท่าทางน้ำเสียงคือไม่เอาอะไรแล้วจริงสถานการณ์ตอนนี้ข้าวสารคงได้ใช้แล้วจริงๆค่ะ และจังหวะพี่หลิงเขินแล้วโดนน้องแกล้งแล้วพี่หลิงบอกน้องพอแล้วคือพี่หลิงไม่ไหวแล้วเขินจนลิ้นพันกันไปหมดอย่าว่าแต่ดาราเขินเลยคนดูก็เขินตามจะบ้าแล้วค่ะ